กันก็เป็นพิธีกรที่กวนตีนที่สุดแล้วอย่างเงี้ยอย่าคิดว่านุ้ยอยู่ในวงการบันเทิงได้เพราะความสามารถนะลูกเพราะประจบสอพอ
อืม อ่า เออ
แล้วกูจะรับฟุตได้จากใครของกูบันทึกไม่ได้เนี่ยกูไม่ได้อะไรเลยอะวันเนี้ย
ใกล้จะถึงฆาต
ยังอยู่กับรับก่อนเช่นเคยนะฮะซึ่งบอกเลยว่าโอ้โห เยอะศิลปินดาราเยอะมากเยอะจนต้องมีอีกหนึ่ง อี พี ซึ่ง อี พี นี้นะฮะเป็นความพิเศษที่เรารวมกรรมการทั้งหมดเยอะมากเอางี้ความสนุกจะขนาดไหนเราไปหาเหล่ากรรมการกันดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ภาพเก่าเล่าใหม่ปะก็คือ
ภาพเก่ามาเล่าใหม่
ก็คือเข้ามาก็จะเจอสไตล์เดิม
อ่า
นั่งแต่งหน้านวด
นั่งนวดแล้วก็แต่งหน้า
แล้วฉันจะทำยังไง ฮะ
สวัสดีพี่โจนะครับ
ต่อไปนี้ฉันจะทำยังไง
เป็นไงบ้างวันนี้เตรียมพร้อมไหมฮะ
พร้อมอะไรทำไม
กับการแบบว่าพักเบรกของ The Mask
แล้วให้ฉันทำฉันแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
สี่ปีเป็นไงบ้างความรู้สึก
สี่ปี คือเวทีเนี้ยเป็นเวทีที่แบบได้ลองของได้ปล่อยของได้โชว์ศักยภาพของตัวเอง
สี่ปีที่ผ่านมาเมาส์ให้หน่อยให้ฟังหน่อยค่ะกรรมการแต่ละคนเป็นไงบ้าง
อ่ะฮะ ครูอ้วนก็จะเป๊ะมากทุกอย่าง
อืม เสื้อผ้าหน้าผม
เจอผ้าแต่ผมเป๊ะพี่หอยเนี่ยเขาทำเพื่อทีมมากเลยนะคะพี่หอยเขาจะมีแบบฉีกทางของเขาแต่เชื่อไหมว่าความฉีกของเขาอะเขามีแบบฉีกแล้วถูกอะหลายครั้งเหมือนกันนะที่แบบ
อืม
ผมว่าคนนี้อะไรเงี้ยพี่หอยก็เก่งเหมือนกัน
อีกคนหนึ่งนะฮะที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งก็เราพยายามที่จะเอาออกหลายซีซั่นแล้วนะคะก็ <laughs>
ไม่ไปสักที
ไม่ไปสักท
เพราะว่าเราไม่ไปหรอกเพราะลูกเล็กลูกเล็ก
ี ทำไมอ่ะ ลูกเล็กลูกของเราใช่ไหม
อืม อ้าวอ้าวอ้าวลูกเรา <laughs> ว่านะ
กรรมการเนี่ยแต่ละคนเป็นไงบ้าง
กันเหรอ แต่ละคนก็บ้องบ้องนะ
มีคนยัดใต้โต๊ะเราบ้างไหม
ใต้โต๊ะไม่มี ไม่มีไม่มี วันนี้ก็
งงเหมือนกันมาเจ็ดกอง
ก็เห็นมาถ่ายมาถ่ายกันเยอะแยะเดี๋ยวว่าจะลงเพจตัวเองบ้างแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบ้างแล้วเออ
เออลงเพจตัวเอง ของหนูคนดูเป็นล้านนะ
จริงเหรอ
คนด่าเป็นแสนเหมือนกันอ๋อตายแล้วโอ้โห วันนี้มีโชว์ด้วยใช่ไหมแม่
จ่อหน้าครับจ่อหน้าจ่อที่หน้าพอ
ต้องร้องด้วยเหรอ โอ้โห เอาถ่ายขนจมูกหรือไงคะเนี่ยคุณ
เราต้องร้องด้วย
เอออีเจ้าของเพลงนี่มันไปยัดเงินเท่าไหร่ ฮะลูกฮะถึงยอมนะ
ถามจริงอยากร้องไหมเพลงเนี้ย
อุ้ย เอางี้ดีกว่าแม่ไม่พูดนะ แต่ดูหน้าละกัน
อ่า
หรือไม่ติดอะ
อ่ะแม่เมานิดหนึ่งเมาแต่ละคนให้ฟังนิดหนึ่ง
กันก็เป็นพิธีกรที่กวนตีนที่สุดแล้วอย่างเงี้ยหล่อแต่กวนตีนอะไรเงี้ย
อืม
อย่าให้กันมันได้ยินนะ
อย่าบอกนะ
อ่าอย่าให้กันมันได้ยินใช่
รู้กันแค่นี้พอนะลูก
ใช่ใช่ใช่อย่าไปบ่อยกันมันใช่เดี๋ยวมันรู้
อืม
ลูกสาวแม่
นุ้ยเหรอ นุ้ยเนี่ยคนรักเขาอยู่แล้วเขาไปที่ไหนคนก็รักเขาเนาะอย่าคิดว่านุ้ยอยู่ในวงการบันเทิงได้เพราะความสามารถนะลูกเพราะประจบสอพอ
อ่า เออ
ใช่ลูกประจบสอพอ
ถ้าไม่เลียป่านนี้คือไม่ดังแล้ว
ไอ้โถไม่มีทางอะคงไม่ได้ตัดผมมาแล้วแหละลูกเออไปสู่อะไรเราก็ไม่รู้ครูอ้วนนี่ก็น่ารักมากๆเนาะตอนแรกทุกคนเล่นกับแกก็จะเกรงอะไรเงี้ย
อืม
ไปไปมาเราไม่ต้องเป็นคนปรับนะเพราะครูปรับมาหาเราเอง ป่านี่เป็นเสาหลักของเรา
อืม
ป่านี่น่ารักมากๆเลยอะไรเงี้ยเออ
แม่ค่ะแม่เขาจะมีซิงเกิลใหม่ค่ะเอ้ย
เขาเรียนมาจากหม่อมน้อยป่ะคะเนี่ยเมื่อกี้
การแสดงเหรอ อ้าวไม่ธรรมชาติเหรอแต่ละ สิบห้าปีในวงการ
พี่หอยก็น่ารักถ้าไม่แบบเป็นคนที่ถ้าตัดเรื่องแดกมุมมามนะอืม
แล้วถ้ากันให้เลือกได้กันอยากเป็นหน้ากากอะไรคะอย่าให้น้อยหน้าหอยแครง
ผมเป็นนัก หน้ากากถุงยางแม่ เพราะเวลาขาจะถอดถุงยางครับอ่าอ่า
ถ้าการจะเป็นหน้ากากถุงยางนะการต้องเป็นสาธิตการใช้ด้วยนะลูกนะอุ้ยรับรองว่าอุ้ยแย่งกันชิบหายเลย ใช้กับกูใช้กับกู อย่าถ่ายผู้หญิงเวลาผู้หญิงปัดมัสคาร่าห้ามเด็ดขาดนะคะเพราะหน้าผู้หญิงจะเหี้ยมากตอนปัดมัสคาร่า
อย่าอยู่ต่อเลย เพราะว่าเราเนี่ยได้เลือกเพลงเพลงนี้มา
อะไรอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหแม่คุณคนอื่นใส่เข็มขัดแค่เส้นเดียว
ครับ
แต่อภิษฎาใส่สามเส้นนะฮะตอนนี้ไม่ใช่โอ๊ต ปราโมทย์ที่ดูฮะเป็นเสนาหอย
เข็มขัดอะไรลูกเข็มขัดกี่เส้นนะสามเส้นเข็มขัดสามเส้นนี่ก็คือเส้นที่หนึ่งค่ะนี่คือเกินคาด
อ๋อ
คาดไม่ถึง ผิดคาด อันนี้ โอ้ อันนี้อะไรดีปะใกล้จะถึงคาด
ยังไม่เลิกถ่ายกันดีกว่า
โอ้ยทุกคนฮะเด็กมารับรถแล้วฮะ
กุญแจรถอยู่ไหนครับพี่
น้องจ๊ะ
อีกหนึ่งคณะกรรมการนะฮะที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนี่ค่ะปาเต้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืมป่าวันนี้วันสุดท้าย
โอ้จริงด้วยอ่ะ
สี่ปี
แล้วเหรอเนี่ย
สี่ปีกับสิบซีซั่น
โอ้นี่สิบซีซั่นแล้ว
สิบซีซั่นค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างประทับใจไม่ประทับใจอะไรบ้างไหมครับ
ประทับใจที่สุดฮะอาหารที่นี่อร่อยมากนะจะไม่แปลกใจที่คนที่มาทำงานที่นี่เนี่ยน้ำหนักจะขึ้น แล้วออเดอร์ได้ทุกแบบมีอะไรอยากทานอะไรได้หมด
พี่ดาวสวัสดีฮะอันนี้คือกองของ ดี เจ เอ็น ยู ไอ วันนี้คือได้ยินข่าวว่าทุกคนมามีกล้องมีทีมงานของตัวเองมาซึ่งเขาแบบ professional หมดเลยคือเอากล้องมาเองนี่ทีมของดีเจนุ้ยก็คือมือถือใช่เป็นมือถือ อีกมือก็ถือสิ่งที่แบบตัวเองชอบคุ้นเคย นะฮะเป็นดุนๆอันนั้น อ้าวตายมีอีกกองหนึ่ง
เอาจริงนะวันนี้เดินออกมาจากห้องไม่ได้เลยอะ กล้องมันเยอะมากมันมันหลายกอง
แต่คุณคุณต้องให้โอกาสช่อง ดี เจ เอ็น ยู ไอ หน่อย
นี่วันนี้ก็ไม่มีวันนี้ผมมาแบบมาตัวเปล่าผมคิดว่าผมเป็นถ้วยของความสุขผมมารับความสุขอย่างเดียววันนี้ ที่ผมรับรายการนี้ผมอยากดูชุดของไอซ์
จะมาดูชุดไอซ์อ่ะขอกลับมาที่เรื่องกินแดกไส้กรอกต่อแล้วกัน
คอนเทนต์ที่ดีกันมันดูไม่เก็บบ้าง
มันไม่ใช่ทางของช่องดีเจนุ้ยอ่ะจะมาดูชุดไอซ์อ่ะ
ของ
ดีเจนุ้ยของดีเจนุ้ยคือต้อง
อมไส้กรอก
อมไส้กรอก เดี๋ยว
เนี่ยพอจะอมก็ไม่ให้กินดูดิ ห่วงเราจะให้คนหล่อกินอย่างเดียวเนี่ยเรารู้นะเป็นคนแรดอ่ะ
ใช่ใช่ อุ้ยคนอะไรนะ
เป็นคนแรดอ่ะเราอ่ะใครเขาก็รู้กันทั่วประเทศคุณนุ้ย
คือยังไม่ได้บอกว่า
พี่เราไปนู่นแล้ว
ศักยภาพของดีเจนุ้ยอ่ะ
อ่า
การกินไส้กรอกไม่ได้แค่กินอย่างนี้แต่เราเอาเข้าด้านขวางจ้ะ
ปกติคือเคยเห็นคนกินแต่แนวดิ่งพี่
ใช่
แต่
อันนี้เป็นกินแนวขวางอุ้ยดูกล้อง
พี่นุ้ยกินแนวขวางเหรอ
ของเราไม่เท่าไหร่ กูไม่ได้งานอีกแล้วอีกันกูไม่ได้งานอีกแล้ว อีกัน ไปก่อกู กัน โว้ย แล้วกูจะรับฟุตได้จากใครของกูบันทึกไม่ได้เนี่ยกูไม่ได้อะไรเลยอะวันนี้กูไม่ได้อะไรเลยอะเดี๋ยวโอ๊ยแล้วไส้กรอก จะเอามากิน แล้วนี่นี่ เนี่ยแล้วดูดิ
รอบนี้รอบนี้ไม่ส่งให้นะ
ส่งปะ
ไม่ส่ง
แล้วภาพกูคืออันนี้แม่
เอางี้
อยากเห็นให้ไปดูที่ช่องรับก่อนบางพูนชาแนล
รับก่อนบางพูน Channel
เออบางพูนแคมปัส
กูก็ผิดเนี่ยเคยคิดจะออกจากรายการ The Mask มาก่อนไหม
อ๋อหลายครั้ง
ทำไมอ่ะทำไมอะฮะ
<laughs> พูดเล่น The Mask คือจะบอกว่ากล้าพูดได้เลยว่า The Mask คือรายการชุบชีวิตของใครหลายๆคนคือจริงๆแล้วที่ผ่านมาทั้งหมดเลยก็คือสี่ปี The Mask คือรายการที่เหมือนแบบให้เราได้แบบแสดงไอเดียทุกสิ่งทุกอย่างคือเปิดกว้างให้กับเรา
ไม่ต้องร้อง
ในทุกๆเรื่อง
ใจเย็นๆ
คือเรามาแล้วเราเหมือนไม่ได้มาทำงานแต่เราก็รู้สึกแบบเราผ่อนคลายอ่ะเรามา
น้ำตาไม่ต้องไหลแม่
มาเจอกับเอาพูดตรงๆนะคือตรงนี้ยังไม่มีอะไร มึงบิ้วจังเลยอ่ะถ้าบิ้วอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะส่งผู้ใหญ่มาจัดการแล้วนะ
ส่งใครคะ
นี่ไง
แม่สวัสดีค่ะ
มีปัญหาอะไรคะ
ครูสวัสดีฮะ
วันนี้วันสุดท้าย
เขาถามว่าวันสุดท้ายแล้วเป็นยังไงบ้างคะครู
ดีใจค่ะ เพราะสิ่งต่างๆเนี่ยเราต้องมองจากอดีตตั้งแต่
อ่า
day one จนกระทั่งถึง day ปัจจุบันเนี้ย
นี่ไงนี่ไง
เรารู้สึกได้ว่าทุกวันเป็นวันที่ดีที่สุดเลย
พี่หอยสวัสดีค่ะ ทำไมล่ะครับพี่
ร้องไม่ร้องร้องไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
เพลงชื่อเพลงอะไรนะฮะ
ผมอาจารย์นะ ร้องไม่ค่อยได้นี่กูซ้อมทั้งคืนเลยนะเนี่ย
พี่หอยร้องอ่ะแล้วก็ปลื้มใจแล้วนะครูอ้วนต้องร้องด้วยเลย
อ่า
ครู เดี๋ยวก่อนยังเหลือเหรอ
แม่
เกินเกินไม่เข้าใครไม่ออก
เนี่ย ถูกต้องเลยอ่ะไม่รู้เลย้เนี่ยท่องเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จำเนื้อไม่ได้
โอ เออเนื้อมันจำยากครู
ใช่มากเลยมันไม่ตรงกับใจ
เมื่อวานเจอครู
เป็นไง
อ่าเจอ
ถามครูว่าอุ้ยแม่พรุ่งนี้แม่ต้องโชว์เพลงนี่ครูขึ้นมาเลยไม่
เป็นไง
เอาเลยไหม
ธรรมดา สี่ปีเป็นไงบ้างครับพี่หอย
สี่ปีเป็นไงบ้างคะพี่หอย
ก็ดีนะ ดี
เห็นไหม
ต้องบอกเลยว่ามันเป็นปรากฏการณ์ของรายการทีวีไทยเอาตรงๆขอบคุณ
เออ
จริง
ที่พวกเราเนี่ยได้อยู่ในในในจุดจุดนี้เพราะว่า
ใช่ ประวัติศาสตร์
มันมันตื่นเต้นจำจำปีแรกได้แบบ
ใช่
ตอนที่รอบชิงอ่ะนั่งดูกันคนดูเป็นล้านอ่ะ
ใช
ใช่
่
ขนลุกเลย
ในซีซั่นหนึ่ง
เพราะว่าตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืมอืม
แม่เพลงชื่อร้องไงนะแม่ร้องไงนะเพลงอ่ะ
ถือผมเช็ดตีน
แม่ร้องไงนะ
แม่ร้องไงนะ
ถือผมเช็ดตีนถือพรมเช็ดตีนเนี่ยค่ะ
ไม่จริงๆเพลงพรหมจรรย์อ่ะแม่จริงๆยอดอ่ะน่าจะได้เป็นร้อยล้าน
แต่
ถ้าเปลี่ยนจากพรหมจรรย์เป็นพรมเช็ดตีนเมื่อกี้ร้อย
ใช่ใช่ไหม
เออจริงว่ะ
ถือพรมเช็ดตีน
ยังทันนะยังทัน
พี่ตกสอนอะไรบ้าง
บีบี อุ้ยแล้วตรงนี้อะไรฮะเนี่ย
ข้างหน้าข้างหน้าดูได้มีอะไร
ข้างหน้าข้างหน้ามีแม่มีตัวตัว H ตัว E
อ๋อเห็นแล้ว
อ่านว่า
E แล้วก็ B O โบ E โบ
เพลงนี้มันมีโอกาสไหมที่จะไปอยู่ในคอนเสิร์ตของป๋าบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะมีไหม
งานภูเขาทองไปให้ได้กับเพลง
Big Mountain เหรอแม่
บิ๊กเมลเทนยังไม่ต้องถึงแล้วมึงมึงไปร้องหน้าบิ๊กซีกับหน้าโลตัสดูสิถ้าเขาเต้นเข้าจังหวะแอโรบิกได้ถือว่าเพลงนี้ผ่านเดี๋ยวลองลองที่ถือพรหมจรรย์
ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรรย์
ได้
ถือพรหมจรรย์
ได้อยู่
ได้ได้ได้
ได้อยู่
ถือพรหมจรรย์
เข้าเข้าเข้า
ได้ได้ลูกไปได้
มีโอกาสแม่
ได้ไปมีโอกาส
Big Mountain เหรอ
บิ๊กซีบิ๊กซี
ก็ป่าเขาบอกแล้วไงว่าอะไรทำไม The Mask ต้องต้องปิดรายการ
ก็มึงเลือกเพลงแบบนี้มาให้พวกกูร้องเนี่ย
นะ
สวัสดีครับ
พี่ตาสวัสดีฮะ
ยังไม่พร้อมอีกเหรอยังไม่พร้อมอีกเหรอรออะไรพี่จักร
ขอบุกมาบ้างห้องนู้นไม่ไหว
เหงาใช่ไหมเหงา
ไม่เหงาอ่ะเหงาแหละเหงาโคตรเศร้าเลย
แต่ก่อนพี่ตามมาการหลับอยู่นะการนอนหลับอยู่
ใช่ถอดเสื้อหลับอยู่
อ๋อที่ตื่นแล้วไปป่วนพี่ทำมันมาทำงานเนี่ยเหรอนี่ฝ่ายชงฝ่ายชงโอ้แสงสีก็สวยผู้คนก็เยอะเสียงหัวเราะก็มาดนตรีก็มี
ฮะ
กูอยู่คนเดียว
มาพี่ตาขึ้นเวทีเลยพี่ตา
เลยมาเลยมาเลยแล้วแล้วพี่จะได้ร้องกี่เพลง
ไหมฮะ
พี่จะร้องกี่เพลง
พี่ไม่ต้องร้องครับพี่ต้องทำอารมณ์ฝั่งนู้นครับ
พี่ไม่ต้องร้องพี่ไม่ได้ร้องเลยเหรอ
ไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้อง
เพลงนึงก็ไม่ได้ว้า
โอ้โหทำไมได้ได้ฟัง
อะไรมาถ่ายรูปด้วยกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลิกเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวตอนเลิกไม่ได้ไม่ได้ถ่าย
เฮ้ย
หนึ่งสองสามเฮ้
ต้อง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 นี้นะคะหนึ่งสองสาม
เจอกันนะเจอกันโอ้ย
เจอกันจ้า
ปักกี้
มันจะไม่เจอกันแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับรายการเราเขาจะลาออกแล้ว
เจอกันนานา
เฮ้ยลาออก
ไปนานาไปนานาไปนานา
ไปนานา
ไปนานาไปไปนานาไปนานา
เขา
เขาสิ่งที่เรา
รอคุณก่อนรอคุณก่อนสวัสดีครับพี่ปั๊กครับบ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ป๋ามา
ป๋ามา
โอ้
และนี่ก็เป็น คณะกรรมการนะคะก็ถือว่ากลับกันแล้วก็เป็นพักซีซั่นพักยกพักเบรกก็โอกาสหน้าปีหน้าอาจจะเจอกันใหม่กับความยิ่งไม่ไม่ไม่ได้ร้อง นอนอยู่